This is Thai P B S Podcast. View the world via the voice.
สวัสดีครับเข้าสู่เศรษฐกิจติดบ้านวันนี้นะครับและวันนี้กับเราสองคนผมวิทย์ สิทธิเวคินนะครับ
ผมริชาร์ดวัชราทิตครับ
ผมว่าโฟกัสของโลกในช่วงเวลานี้นะครับน่าจะอยู่ที่ความวุ่นวายทางการเมืองหลายประเทศโดยเฉพาะยิ่งเลยก็คือรัฐในหิมาลัยนั่นก็คือเนปาลนั่นเองนะครับเพราะว่ามีการประท้วง
ครับ
Gen Z นะครับแล้วก็มีการเผาสถานที่สำคัญเนี่ยหลายแห่งด้วยกันนะครับเรื่องของเรื่องก็คือเรื่องของความไม่พอใจของภาคประชาชนต่อเรื่องของเศรษฐกิจและความเหลื่อมล้ำมากมายหลายคนบอกว่าอยากจะถอยหลังกลับไปนิดตกลงแล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับริชาร์ดครับ
ฮะ ครับ คือเนปาลเนี่ยอันนี้เล่าจากประสบการณ์เนาะหนึ่งคือเคยไป
อ่า
อ่ะเคยไปช่วงสองพันสิบห้าคือช่วงแผ่นดินไหวเลยอ่ะ
โอ
ตอนนั้นคือไปทำข่าวไปล็อตเดียวกับพี่กรุณานี่แหละ
เค อ่าอ่าอ่า
อ่ะไปเจอกันที่นั่นด้วยแล้วก็สำหรับผมอ่ะเนปาลเป็นหนึ่งในประเทศที่อยู่ใน bucket list แล้วก็ค่อนข้างรักที่นี่เพราะคนเขาน่ารักมากเขา nice มากแล้วก็เราเห็นมิติอะไรหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นที่นั่นแต่ทีนี้เนี่ยแน่นอนสถานการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นนะครับมันไม่ใช่เพิ่งจะมาเกิดขึ้นในช่วงนี้ เนปาลผ่านการเปลี่ยนแปลงมีตั้งแต่การล้มล้างระบอบกษัตริย์
อ๋อ
แล้วกลับไปสู่ระบบสาธารณรัฐสหพันธรัฐแล้วก็มาทุกวันนี้อ่ะเป็นกึ่งผมว่าเป็นกึ่งคอมมิวนิสต์ผสมประชาธิปไตยแบบแปลกๆเพราะว่าเสียงส่วนหนึ่งในสภาก็เป็น
อืม
มาจากพรรคคอมมิวนิสต์ลัทธิเหมา
อ่าโอเค
อีกส่วนหนึ่งเขาก็เรียกร้องในเรื่องของระบอบประชาธิปไตยซึ่งมันก็เลยมีความแบบ
อืม
เอ่อครึ่งครึ่งกลางๆอยู่อ่ะแต่ปัจจุบันเนี่ยนายกรัฐมนตรี เค พี ชามาโทลีอ่ะก็ถือว่าเป็นบุคคลที่ค่อนข้างที่จะไม่เป็นที่ popular สักเท่าไหร่คือการเมืองในฝั่งของประเทศเนปาลน่ะ
อ่าโอเค
ไม่เคยมีรัฐบาลไหนอยู่ครบเทอมเลย ใช่ฮะตลอดตั้งแต่ช่วงอ่าถ้าผมนับตั้งแต่ช่วงที่อ่าล้มระบอบสถาบันเมื่อปี สองพันแปด จนถึงณปัจจุบันเนี้ย ไม่มีรัฐบาลไหนอยู่ครบวาระ
วันนี้ก็ตั้งสิบเจ็ดปีแล้วเนาะ
ใช่
อืม
เต็มที่อยู่ได้ปีเดียว
โอเค
นอกนั้นอยู่กันหลักเดือนอ่ารัฐบาลเนี้ยก็เหมือนกันก็มีประกาศประกาศลาออกของนายกรัฐมนตรีไปเรียบร้อย
อืม อืม
ย้อนกลับไปฮะปัญหาของเนปาลเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องการเมืองคือส่วนหนึ่งแต่มันเป็นส่วนสำคัญที่สะท้อนภาพลักษณ์ของประเทศนี้เกี่ยวกับเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน
ครับ โอเค
คือประเทศนี้มันเป็นประเทศที่กึ่งพุทธกึ่งฮินดู
อืม
ผู้คนมีความน่ารักมีความจริงใจก็จริงแต่การเมืองในคนละเรื่องกันเลยโดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับนักการเมืองอะ
โอเค
ลูกนักการเมืองคนที่เกี่ยวข้องกับการเมืองมีเรื่องของเส้นสายเงินใต้โต๊ะเยอะมากดัชนีทุจริตโลกอ่ะเขาวัดไว้ว่าเนปาลเนี่ยถ้าวัดจากหนึ่งร้อยสามสิบประเทศเนปาลอยู่อันดับหนึ่งร้อยเจ็ด
โอ้โห
ก็ก็แบบว่าไม่ได้ดีเลยอ่ะ
โอเค
ได้คะแนนประมาณสักสามสิบสี่คะแนนเอง
โอ้โห
ทีนี้ถ้าไปดูอีกเรื่องนึงเลยก็คือเรื่องของเอ่อตัวเลขสัดส่วนรายได้และ จี ดี พี
โอเคมิติเศรษฐกิจบ้าง
อ่ามิติเศรษฐกิจทีนี้ครับคือประเทศอะไรที่จะดูดีหรือไม่ดูดีอ่ะเราดูได้จากสภาพประเทศก่อน
อืม
สภาพประเทศของเนปาลคืออย่างเมืองหลวงอย่างกาฐมาณฑุพี่วิทย์ผมไปมาคือเมืองเขาอะด้วยหนึ่งอยู่ในเขตแผ่นดินไหวเนาะเขาก็สร้างตึกสูงมากไม่ได้
อ่าโอเค
สองก็คือ ถนนหนทางแม้กระทั่งในเขตที่เป็นย่านท่องเที่ยวใจกลางเมืองอะถนนเหมือนฝุ่นดินแดงบ้านนอกบ้านเรา
โอเค
ฉะนั้นเนี่ยมันก็
โครงสร้างพื้นฐานยังไม่ดีอ่ะอ่ะสาธารณูปโภคไม่ดีอ่ะ
ไม่ดีเลย ไม่ดีเลย น้ำไฟมีช่วงไฟดับอยู่บ่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยสะท้อนอย่างหนึ่งว่าบ้านเนี้ยเมืองเนี้ยน่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างถ้าไปดูเรื่องของการเติบโตทางเศรษฐกิจคือโดยปกติอะเนปาลนะครับเป็นประเทศที่
โอเค
เป็นเมืองท่องเที่ยวประชากรไม่ได้เยอะประมาณสักสามสิบล้านคนแล้วมี หนึ่งในจุดหมายปลายทางที่คนอยากไปก็คือยอดเขาเอเวอเรสต์
อ๋อโอเค
ขึ้นทางเนปาลง่ายกว่าขึ้นทางอินเดียเพราะฉะนั้นคนจะไปลงกาฐมาณฑุแล้วก็ไปโพคาราแล้วก็ไป trekking ไป อี บี ซี Everest Base Camp
อ๋อโอเค
คือเป็นเมืองที่มีคนไปเดินเขาปีนเขาไปท่องเที่ยวเยอะมากและค่าใช้จ่ายไม่ถูกด้วย
อ๋อโอเคนักท่องเที่ยวไปเยอะเนาะมันก็เฟ้อไปตามนั้น
แต่เสร็จ ใช่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี มาจากภาคการท่องเที่ยวครับ แต่เนปาลเนี่ยถ้าไม่ไปปีนเขานะไม่ก็ไม่มีอะไรให้เที่ยวและในเมืองก็มีแค่วัดวาอารามโบราณสถานเพราะฉะนั้นฤดูการเดินเขาที่เนปาลสามเดือนต่อปีเท่านั้น
โอ้โหอีกเก้าเดือนอีกเก้าเดือนก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวไม่ได้ว่างั้นเถอะนักท่องเที่ยวเดินเขาไม่ได้เออ
มีนาถึงพฤษภา ไม่ได้เลยก็ไม่ได้ไปเที่ยวอะไรเลยแล้วก็พอเวลายิ่งช่วงหน้าหนาวคือเขาก็ไม่ให้ขึ้นไปบนเขาแล้วเพราะว่าพายุหิมะอะไรอย่างเงี้ยครับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาจากการท่องเที่ยวซึ่งมี period แค่สามเดือน นอกนั้นอะไรอีกก็คือคนเนปาลน่ะ มีสัดส่วนของการย้ายหนีไปอยู่ต่างประเทศเยอะมาก
เพราะว่าเศรษฐกิจในประเทศไม่ดีค่าจ้างไม่เยอะ
ไม่ดี
จี ดี พี per capita น้อย
น้อยถึงขนาดเอาง่ายๆว่า หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ กว่าดอลลาร์ต่อปี
ของเราประมาณ แปดพัน เนาะของเขาหนึ่งพันสี่ร้อย
ครับ
กว่า
ก็ ปีละ สี่หมื่น กว่าบาท หารเฉลี่ยออกมาเดือนต้องไม่ถึงสี่พัน
โอ้โหน้อยมากโอเค
หนึ่งในสามของประชากรอยู่ต่ำกว่าเส้นความยากจน แต่ไม่ใช่ว่าจำนวนที่เหลือจะรายได้สูงนะก็จะอยู่แบบปิ่มๆประมาณอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนสามสิบล้านต่อปีมีคนอพยพย้ายถิ่นฐานไปทำงานต่างประเทศประมาณปีละ เจ็ดแสน กว่าคน
โอ้โห
เฉลี่ยวันหนึ่งมีคนออกจากประเทศวันละพันเพื่อไปทำงานต่างประเทศ โดยเฉพาะกลุ่มคนที่เป็นกลุ่มคนหนุ่มสาวรุ่นใหม่ครับ เนปาลเนี่ยเป็นประเทศที่มีคนไม่เยอะก็จริงแต่สัดส่วนของคนว่างงานเอาเฉพาะในวัยหนุ่มสาววัยทำงานเนาะสิบห้าจนถึงประมาณสักสามสิบสี่ปีอะครับ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเปรียบเทียบกับอินเดียประเทศใหญ่อยู่ใกล้กันประชากร หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านเขามีสัดส่วนคนว่างงานประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เอง
โอ้
คือถ้าเป็นจำนวนคนมันเยอะแต่ถ้าเป็นสัดส่วนของประชากรแล้วเปรียบเทียบกับอัตราส่วนการว่างงานอะเนปาลมีเยอะกว่าอินเดีย
คือเป็นประเทศยากจนที่ยังมองไม่เคยเห็นความหวังว่างั้นเถอะ
ด้วย สองก็คือประเทศนี้ครับโครงสร้างทางเศรษฐกิจเขาไม่มีอะไรเลยอ่ะไม่มีอะไรเลยอื่นๆอาจจะพึ่งพาเกษตร ปลูกได้แค่ข้าวโพดข้าวสาลี อุตสาหกรรมก็เป็นอุตสาหกรรมแปรรูปอาหารง่ายๆไม่ต้องพูดถึงเรื่องของอุตสาหกรรมเทคโนโลยีเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ยานยนต์ไม่มีแทบไม่มีเลยเพราะมันไม่รู้ไปสร้างตรงไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยโครงสร้างทางเศรษฐกิจอะเมื่อกี้ผมบอกไปนะว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาจากการท่องเที่ยว ส่วนเรื่องของเอ่อภาคการ ส่งรายได้จากแรงงานข้ามชาติไปทำงานที่ต่างประเทศอะแบก จี ดี พี อยู่ประมาณ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ หมดแล้วนะที่เหลืออีกประมาณแบบไม่กี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะก็คือแบบมาจาก ยิบยิบย่อยๆที่อยู่ในประเทศซึ่งมันก็ไม่ได้พออยู่แล้วสมมุติว่าท่องเที่ยวเที่ยวไม่ได้ไปช่วงหนึ่งเก้าเดือน แรงงานส่งเงินกลับมาก็จะเป็นตัวแบกเศรษฐกิจของประเทศเอาไว้ซึ่งตรงนี้ครับมันเลยทำให้เห็นว่าไม่แปลกใจว่าทำไมคนที่อยู่ในประเทศเนปาลโดยเฉพาะกลุ่มคนรุ่นใหม่เขาถึงอยู่ไม่ได้และไม่มีงานทำ
แล้วก็ดูดูแลดูสิ้นหวังมาก
มากมาก
แลดูสิ้นหวังมาก
มาก
ทีนี้มาเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันบ้างนะครับเพราะว่าหลายคนบอกว่ามันเกิดมาจาก
ครับ
generation ที่ริชาร์ดพูดถึงเนี่ย
ครับ
คือเป็นคน generation ใหม่ๆนะครับจุด spark มันคืออะไรแล้วมันมีความเชื่อมโยงกับความแร้นแค้นรวมถึงมิติการเมืองยังไงบ้างครับ
หนึ่งเลยก็คือพอเราเห็นข่าวในช่วงที่ผ่านมาครับเฮีย มันมีภาพที่คนเนปาลเขาก็รู้สึกตั้งคำถาม เพราะว่าอะไร ลูกนักการเมืองลูกข้าราชการโดยเฉพาะข้าราชการระดับสูงอะไรอย่างเงี้ยครับใช้ชีวิตหรูหราฟู่ฟ้า ใช้ชีวิตแบบบางคนน่ะใส่นาฬิกาแบบแพงๆแบรนด์ที่แบบว่าโอ้โหแบบเอาง่ายๆถ้าคุณเป็นคนทำธุรกิจบ้านรวยเป็นพื้นฐานเดิมอยู่แล้วครอบครัวมีอันจะกินอยู่แล้วก็ไม่ได้แปลกใจหรอก
เข้าใจได้เออเออ
แต่จู่ๆคุณเป็นนักการเมืองที่พื้นฐานคุณก็ไม่ได้รวยมาก่อนนะแต่วันเข้ามาแค่ อยู่ในดำรงตำแหน่งแค่ไม่กี่เดือนไม่กี่ปีเอ๊ะทำไมจู่ๆแบบลูกหลานเขาอะ มีไลฟ์สไตล์หรือมีชีวิตที่แบบมันแตกต่างจากคนทั่วๆไปอย่างมาก มันเลยทำให้เกิดการพูดถึง เรื่องนี้ในโซเชียลมีเดีย ทีนี้พอในโซเชียลมีเดียมันเป็นพื้นที่เสรีมากๆครับเฮีย รัฐบาลของชุดนี้เขาก็มองว่าเอ้ย มันมีการขุดคุยเรื่องคอร์รัปชันด้วยมันมีการพูดถึงการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลด้วย ข้ออ้างของรัฐบาลเขาบอกว่าเขาอ่ะจะทำการปิดโซเชียลมีเดียเนื่องจากว่าโซเชียลมีเดียเหล่านี้มันไม่ได้มาจดทะเบียนทำธุรกิจอย่างถูกต้องในประเทศเพราะฉะนั้นเขาก็เลยปิดแล้วก็เขาปิดเพื่อที่จะป้องกันข่าวลวงข่าวปลอม fake news ที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจภายในสังคม pattern คุ้นๆไหม
โอเคใช้แบบนี้เออเออ
อ่า pattern คุ้นๆเนาะทีนี้เนี่ยมันปิดอะเฮียมันมันไม่ใช่ปิดแบบทยอยแจ้งค่อยๆปิดพอวันที่บอกว่าให้มาภายในวันนี้เท่านั้นถ้าคุณไม่มาหมายถึงว่าผู้ประกอบการเนาะที่เขาทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกโซเชียลมีเดีย เขาจะบล็อกและหยุดให้บริการทันที ยี่สิบหก แพลตฟอร์มอะรวมถึง Facebook YouTube TikTok Instagram แม้กระทั่ง LinkedIn อะ
แพลตฟอร์มใหญ่ๆเอางี้ดีกว่าแพลตฟอร์มใหญ่ๆเลย
ใช่ พวกอย่างพวก LinkedIn ซึ่งมันแปลกมากเป็นแพลตฟอร์มหางานทำอะก็โดนปิดด้วยแล้วโซเชียลมีเดียมันมันมันเป็นพื้นที่ที่แบบแทบจะกลายเป็นโลกเดียวกับโลกจริงของคนทุกวันเนี้ยเพราะหลายๆคนก็หากินกับโซเชียลมีเดีย
อืม โอเค
ขายของออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยมันคือการตัดช่องทางทำมาหากินเขาเลยมันเลยทำให้คนเนปาลไม่พอใจคือจริงๆผมว่าเรื่องของการปิดโซเชียลมีเดียเป็นฟางเส้นสุดท้าย
ครับอ๋อนั่นคือฟางเส้นสุดท้ายแต่มันสุมไฟกันมานานแล้วเรื่องความเหลื่อมล้ำ
เพราะว่า ใช่ ถูกต้องเรื่องคอร์รัปชันเรื่องความไม่พอใจในการบริหารงานของรัฐบาลมันมีอย่างเงี้ยมาแล้วพอแบบปิดโซเชียลมีเดียมันเป็นช่องทางที่คนเนปาลก็ใช้ติดต่อกันด้วยหรือแม้กระทั่งกลุ่มผู้ชุมนุมอ่ะซึ่งอย่าลืมว่าการชุมนุมครั้งนี้ไม่มีแกนนำนะ
อืมออร์แกนิกขึ้นมางั้นเหรอ
มันมาด้วย ออร์แกนิกเลยมันมาด้วยพลังของคนเนปาลจริงๆอ่ะกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่เราที่ที่ข่าวก็นำเสนอเป็นคน
อ๋อ ครับ
Gen Z เนาะแต่จริงๆอ่ะไม่ได้แค่ Gen Z มันมีก็หลาย generation แหละแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วว่ากลุ่มคนส่วนใหญ่ที่ออกมาก็เป็นคนกลุ่มนี้เพราะฉะนั้นน่ะมันเหมือนฟางเส้นสุดท้ายที่มันพอมันตัดปุ๊บอะคือแบบ รัฐบาลปิดหูปิดตาปิดปากประชาชน มันเลยเกิดการลุกฮือ แบบที่ไม่เคยปรากฏขึ้นมาก่อนถามว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยสถานการณ์การเมืองในเนปาลเนี่ยมันเป็นการสู้กันระหว่างขั้วอำนาจ
อืม
ขั้วอำนาจของคอมมิวนิสต์กับขั้วอำนาจที่เขายังคงศรัทธาในระบอบกษัตริย์
โอเค
อ่าในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่แบบช่วงปลายปี เก้าสิบ จนถึงช่วงก่อนที่แบบสถาบันกษัตริย์จะล่มสลายก็เป็นแค่ความเห็นต่างของระบอบการเมืองที่เขาสู้กันโดยมีประชากร
อุดมการณ์ไม่เหมือนกันอ่าซ้ายขวาเนี่ยว่าไปอ่า
ใช่โดยใช่แค่นั้นแต่เนี้ยมันเป็นเรื่องที่แบบประชาชนอ่ะไม่พอใจผู้นำหรือบุคคลชนชั้นนำหรือพวกอีลีทพวกเนี้ยที่เขาใช้ชีวิตกันจนไม่เห็นหัวประชาชนมากกว่ามันเลยเกิดการประท้วงค่อนข้างที่จะรุนแรงและแบบคนมันไม่ไหวก็ระเบิดออกมา
ในแง่ของฐานะของรัฐหนี้สาธารณะอะไรเป็นเพราะถ้าดูแบบนี้ก็คือว่ารัฐเองก็ไม่สามารถที่จะบริหารจัดการเศรษฐกิจได้เลย
ได้เลยเพราะว่า
อืม
ถ้าดูสัดส่วนของหนี้สาธารณะจริงๆแล้วว่าครับเนปาลมีหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี อ่ะไม่ถึงครึ่งหนึ่งนะ
อ๋อเหรอไม่งั้นอ๋อไม่เยอะนะ
สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่มูลหนี้ไม่ได้สำคัญเท่ากับความสามารถในการใช้หนี้
อ๋อโอเคโอเคถูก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 
ถูกไหม เพราะว่าประเทศใหญ่ๆอ่ะเขามีหนี้สาธารณะเกิน จี ดี พี กันเป็นหลักโอ้ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่นั่นคือเขามีหนี้แต่เขาใช้ได้เอออย่างอย่างเราอย่างเงี้ยก็จริงๆมันก็มันก็เกินเพดานไปแล้วแต่ว่าเรายังมีความสามารถในการใช้คือแล้วส่วนใหญ่คือเราก็กู้ในประเทศ
เขาชำระคืนได้ อ่าฐานะดี อืมอืม
แต่ที่เนปาลไม่ใช่ครับเพราะว่าอย่าลืมว่าเมื่อเศรษฐกิจเขาอ่ะมันไม่มี โครงสร้างอื่นๆในการที่จะหาเงินเข้าประเทศเลยอ่ะแล้วกู้เงินมาทำโครงการมันมีโครงการหนึ่งที่อยู่ที่เมืองโพคารา
อือหือ
เป็นสนามบินแห่งใหม่ซึ่งเมืองโพคารามันเป็นจุดเริ่มต้นของคนที่จะไปเดินเอเวอเรสต์อ่ะทีเนี้ยมันก็มีนักการเมืองครับไปพัวพันเกี่ยวกับเรื่องของการได้เงินใต้โต๊ะประมาณสัก
เอเวอเรสต์
สองพัน ล้าน
อือหือโอ้
อ่
โอเค
พอข่าวนี้มันออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ย คืออย่าลืมว่า เงินจำนวนนี้มันไม่ใช่เงินที่เนปาลหาได้เองมันเป็นเงินกู้ ไปกู้จีนบ้างกู้อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยกู้สถาบันการเงินระหว่างประเทศมันก็กลายเป็นหนี้สาธารณะเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยรวมๆกันผมไม่รู้ว่ากี่โครงการนะแต่ปริมาณหนี้สาธารณะประมาณ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์น่ะยังไม่สามารถที่จะหาเงินใช้คืนได้สุดท้ายแล้วพอหาเงินใช้คืนไม่ได้อะ ดอกเบี้ยเอ่ยอะไรเอ่ยมันก็ทบทบทบไปเรื่อยๆภาระมันก็ตกมาที่ประชาชนฉะนั้นมันเลยทำให้เห็นว่าทำไมเนปาลมันถึงมีปัญหาในเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและปัญหาในเรื่องของการชำระหนี้ด้วย
โอ้ทุกอย่างพันกันไปหมดเลยนะครับอย่างที่ริชาร์ดบอกนะอันนี้เป็นแค่ปรากฏการณ์ที่ปลายยอดนะครับของไอซ์เบิร์กแต่จริงๆแล้วสั่งสมกันมานานก็คือเรื่องเศรษฐกิจและความรู้สึกที่ไม่เป็นธรรมของคนเนปาลด้วยนะครับนะและนั่นก็คือเศรษฐกิจติดบ้านประจำวันนี้นะครับผมเชื่อว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นที่เดียวเพราะเกิดขึ้นหลายแห่งทั่วโลกเช่นเดียวกันจะได้ดูไว้เป็นอุทาหรณ์ให้ทราบนะครับว่าแต่ละเศรษฐกิจนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างและนี่คือเศรษฐกิจติดบ้านประจำวันนี้ถ้าเกิดท่านมีความสนใจเนื้อหาสาระทางเศรษฐกิจแบบนี้ท่านสามารถติดตามเพิ่มเติมได้นะครับที่เพจสาระดี
ใช่ ครับ ใช่ครับ ครับ
Thai PBS และทุกช่องทางเลยของ Thai PBS สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ติดตามรายการของ Thai PBS Podcast ได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ThaiPBSPodcast ดอท คอม แอปพลิเคชัน Thai PBS Podcast รวมถึงฟังผ่าน Podcast ช่องทางอื่นๆ Spotify YouTube Apple Podcast และ SoundCloud